สวัสดีค่ะทุกท่านคะ อี พี นี้นะคะดิฉันจะนำประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ยิ่งค้นยิ่งน่าดูน่าศึกษามากๆเลยนะคะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบมากๆเลยค่ะ พอดิฉันนะคะค้นเรื่องนี้ก็ไปเจออีกเรื่องนึงนะคะ ก็จะเป็นการเล่าเรียงเรียบเรียงนะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยในยุคสมัยต่างๆนะคะ อี พี นี้ก็เป็นการย้อนดูการเลือกรอห้าเป็นกษัตริย์ แม้แต่พระราชโอรสรสองยังต้องยอมอำนาจเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์นะคะ เรามาดูนะคะ ภายหลังพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่สวรรคต เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด มีการประชุมของเหล่าบรมวงศานุวงศ์ พระราชาคณะและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีพระเจ้าศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พศสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า สมุหกลาโหมเป็นผู้เรียกประชุมณพระที่นั่งอนันตสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง อาคารซึ่งรื้อไปแล้วนะคะ เป็นการประชุมเพื่อคัดค้านผู้ที่จะเถลิงราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีลำดับถัดไป หนังสือเจ้าชีวิต พระนิพนธ์ในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรจักรพงศ์บรรยายเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างละเอียดและน่าสนใจ ได้เผยธรรมเนียมการเลือกพระมหากษัตริย์ในกรณีที่พระมหากษัตริย์พระองค์ก่อนไม่ได้ทรงแต่งตั้งรัชทายาทไว้ และทำให้เห็นบทบาทของตระกูลบุญนาค ตระกูลขุนนางที่สำคัญมากที่สุด ตระกูลหนึ่งในกรุงรัตนโกสินทร์ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดขณะนั้น ได้ทูลเชิญพระราชาคณะที่เป็นพระราชวงศ์คือ กรมหมื่นบวรรังสีสุริยพันธ์ พระโอรส ในวังหน้าสมัยรัชกาลที่สอง พร้อมพระราชาคณะมาด้วย ยี่สิบสี่ รูป มีพระราชวงศ์ สิบหก พระองค์ เป็นพระอนุชาต่างพระมารดาในรัชกาลที่สี่ รวม เจ็ด พระองค์ พระราชโอรสในรัชกาลที่สอง รวม หก พระองค์ พระโอรสในวังหน้ารัชกาลก่อนๆ รวม สาม พระองค์ ส่วนพระราชโอรสในรัชกาลที่สี่ ล้วนยังทรงพระเยาว์จึงเข้าประชุมไม่ได้ ส่วนอีกเจ็ดพระองค์ทรงผนวชอยู่ก็ไม่ได้มีหน้าที่ในการประชุม ในสถานการณ์นั้นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ขอให้ที่ประชุมออกความเห็น พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงเทเวศวัชรินทร์ผู้อาวุโสในที่นั้น เห็นสมควรถวายพระราชสมบัติแด่สมเด็จพระเจ้าจุฬาลงกรณ์กรมพินิจประชานาถ ดังนั้นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์จึงขอให้มีการออกเสียงกันทีละพระองค์และทีละพระองค์ แต่ของดไม่ให้พระราชาคณะออกเสียงยกเว้น กรมหมื่นบวรรังสีสุริยพันธ์ ซึ่งที่ประชุมเห็นชอบ ที่ประชุมเห็นชอบให้สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์สืบต่อไป จากนั้นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์กล่าวต่อว่า รัชกาลที่สี่ทรงหนักพระราชฤทัยด้วยพระราชโอรสยังทรงพระเยาว์เกรงว่าจะปกครองไม่ได้ กรมหลวงเทเวศร์วัชรินทร์ทรงเสนอต่อที่ประชุมให้ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ว่าราชการแผ่นดินไปจนกว่าพระเจ้าแผ่นดินจะมีพระชนมายุพอที่จะผนวชได้ คือ ยี่สิบ พรรษา ซึ่งที่ประชุมก็เห็นชอบ เจ้าพระยาจึงรับหน้าที่นั้นไว้พร้อมขอให้การพระราชพิธีต่างๆ และส่วนพระราชวังอยู่ในการดูแลของเจ้าฟ้ามหามารา กรมขุนบำราบปรปักษ์ กรมหลวงเทเวศร์วัชรินทร์ตรัสต่อถึงเรื่องตำแหน่งวังหน้าว่าสมควรเชิญเสด็จพระโอรสองค์ใหญ่ในสมเด็จพระปิ่นเกล้าคือ พระองค์เจ้าชายยอดยิ่งยศ กรมหมื่นบวรวิชัยชาญ ขึ้นเป็นพระมหาอุปราชหรือวังหน้า แม้ทุกพระองค์และทุกคนจะเห็นด้วย แต่มีพระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนวรจักรทรงไม่เห็นด้วย ได้ให้เหตุผลซึ่งสรุปได้ว่า เมื่อก่อนพระเจ้าแผ่นดินจะทรงเลือกวังหน้าและแต่งตั้งด้วยพระองค์เอง ที่ผ่านมาตำแหน่งวังหน้าในพระราชวงศ์จักรีได้แก่พระอนุชาธิราชร่วมพระมารดาทั้งสิ้น จะยกเว้นก็แต่รัชกาลที่สาม ซึ่งทรงแต่งตั้งพระราชปิตุราหรืออา ไม่มีรัชกาลใดในราชวงศ์จักรีให้โอรสวังหน้าได้สืบตำแหน่งวังหน้าแทน กรมขุนวรจักรจึงเสนอว่าควรจะคอยจนกว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงเติบโตและแต่งตั้งวังหน้าด้วยพระองค์เอง ปรากฏว่าเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์โกรธมากและกล่าวกรมขุนวรจักรต่างๆนานา สุดท้ายทูลถามอย่างตรงไปตรงมาว่าที่ไม่ยอมนั้นอยากเป็นเองหรือ กรมขุนวรจักรจึงตรัสตอบกลับไปว่าจะให้ยอมก็ต้องยอม การประชุมจึงเป็นอันตกลงกัน ประเด็นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ยืนยันให้วังหน้าเป็นโอรสในสมเด็จ พระปิ่นเกล้านี้ถูกนักประวัติศาสตร์หยิบยกมาพูดถึงหลายครั้ง บ้างว่าเป็นการสร้างพันธมิตรที่ดีของพระเจ้าศรีสุริยวงศ์ อาจด้วยเกรงว่าเมื่อพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมายุบรรลุนิติภาวะจะเกิดเรื่องบาดหมางแก่พระยาศรีสุริยวงศ์ และอาจถูกกระทำได้ ปรากฏว่าตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีที่ทรงดำรงตำแหน่งวังหน้า กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญหรือพระองค์เจ้าชายยอดยิ่งยศ ไม่ได้ทรงงานที่ใหญ่โตหรือสำคัญนัก มักเก็บพระองค์ไม่ยุ่งกับการเมืองในราชสำนัก แต่ก็มีกรณีวิกฤตวังหน้าซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหลายประเด็น จะเห็นว่าเมื่อสวรรคต ตำแหน่งนี้จึงถูกยกเลิกไป อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่าง เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ในราชสำนัก กับพระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนวรจักร เป็นภาพสะท้อนอำนาจบารมีของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ในราชสำนักเป็นอย่างดี และแสดงถึงบทบาทของตระกูลบุนนาคในยุครัตนโกสินทร์ โดยเฉพาะยุคของพระเจ้าศรีสุริยวงศ์ช่วงบุนนาคที่มีส่วนสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดินอย่างมาก อี พี นี้ก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ ก็มาติดตามกันใหม่นะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นไรนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่าน ขอบพระคุณข้อมูลจากศิลปะแมกกาซีน ดอท คอม นะคะ ขอบพระคุณข้อมูลมากๆเลยนะคะ ติดตามกันใหม่นะคะ ท่านจะไม่พลาดคดีดังหรือคดีใดที่ดิฉันจะนำมาเสนอนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase Channel นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะคะ เราจะไปชมเรื่องคดีต่างๆด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ